สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวความรักให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หรือว่าท่านใดที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน มีเรื่องราวความรักที่มันตรงคล้ายๆกับคลิปแม่หมอก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปของชาวราศีพิจิกได้นะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ สมาชิกคนไทยที่ทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่ ตอบรับนะคะ กดเป็นสมาชิกกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้แม่หมอนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ ยินดีตอบรับทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เรามาดูเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันดีกว่า มาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักเป็นอย่างไร ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาปีที่ผ่านมานะคะ มีคนมามอบความรักให้นะคะ มีคนมาจีบนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าอาจจะทำใจไม่ได้นะคะ กับอดีตความรักเก่าคนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆที่มันแบบจบกันไปนะคะ ถึงแม้ว่า ความรู้สึกดีๆจะยังมีให้แก่เขาอยู่นะคะ แต่ก็ มันน่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่สามารถที่จะลืมคนรักเก่าได้ ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะว่ายังคิดถึงคนเก่าอยู่นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิก ยังแอบถือเหรียญนะคะ อยากกลับไป สานสัมพันธ์กับคนเก่า อยากให้เขากลับมาก็ได้นะคะ ก็มันเป็นเหตุการณ์เรื่องราวความรักในอดีตนะคะ ที่ลืมไม่ได้ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาจีบมาคุยก็ตามแต่เนี่ย แต่ก็ยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ ไม่ ไม่พร้อมที่จะรับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะ มาดูซิว่าความรู้สึกของชาวราศีพิจิกนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ปัจจุบันนี้ความรู้สึกเป็นอย่างไร The Emperor ยังคิดถึงนะคะ ยังหึงยังหวงเขาอยู่เลยนะคะ อยากให้เขากลับมา The Judgment อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ความรักใหม่นะคะ ยังแบบว่าเอ้ย เมื่อไหร่จะทักกลับมา เมื่อไหร่จะตอบกลับมา เมื่อไหร่จะแชทกลับมานะคะ ยังคิดถึงอยู่เลยอ่ะ ยังนั่งอะไรอาวรณ์ ยัง โหยหาความรักความสัมพันธ์เก่าอยู่เลย บางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีสัมพันธ์ลึกถึงในเรื่องของ สิบแปด บวกด้วยก็ได้นะคะ เคยเป็นสามีเคยเป็นภรรยากันแล้วด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะคบจะคุยกันมานานแล้วนะคะ สิบดาบนะคะ ยังรู้สึกปักอกคิดถึงมากอ่ะ คือแบบไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ ไปเริ่มต้นคุยกับใครก็ลืมคนเก่าไม่ได้สักทีนะคะ คือ มันมีความผูกพันกันมากนะคะ แม่หมอก็บอกไม่ถูกนะคะ ก็มาดูเหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องราวความรัก มันคืออะไรนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ คนที่คบคนที่คุยเนี่ยชาวราศีใด ชาวธาตุใด อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภ กันมังกรได้ เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำด้วย มาทุกธาตุทุกราศีนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกมาคือร้อยแปดพันประการนะคะ คือมาสุมปักอกของชาวราศีพิจิกนะคะ คิดถึงเขามากนะคะ อยากจะให้เขากลับมา อยากจะติดต่อสื่อสารกับเขาด้วยนะคะ คนที่แบบว่า คนไกลกันนะคะ คนต่างจังหวัดนะคะ คนที่เคยรู้จักกัน มีความรักความสัมพันธ์ คนที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ สร้างหลักปักฐานด้วยกัน เคยมีทุกสิ่งอย่างร่วมกันนะคะ เหมือนกับว่าเคยวาดฝันอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ แต่ว่าความฝันนั้นอาจจะไม่ได้เดินไปด้วยกัน หรือว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะคะ ทุกวันนี้ยังรู้สึกเหมือนกับ โอ้ย ใครก็เข้ามาจีบ มา มา มอบความรักให้ก็ไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ เหมือนกับอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนกับคิดถึงคนเก่าอยู่อ่ะ คือแบบอารมณ์หน้าบึ้งนะคะ คือแบบ อย่าเข้ามานะ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมจะมีความรักใหม่นะคะ ยังทำอะไรไม่เสร็จ ยังมีเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำอยู่นะคะ ด้วย ในเรื่องของการที่แบบ จะต้องสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มันมีความมั่นคงอยู่นะคะ Page of Wands ด้วยความที่แบบว่า อยากจะให้เขากลับมานะคะ แล้วก็ความคิดถึงนะคะ พยายามที่จะเหมือนกับอยู่ด้วยตนเองนะคะ อยู่ด้วย ลำแข้งของตนเอง หรือว่าใช้ชีวิตอยู่แบบโสดๆ สวยๆ หล่อๆ ประมาณนี้คือ อาจจะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์นี้เคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะ คนที่แบบแต่งงานอยู่กินด้วยกันมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็คนทางไกลด้วย นะคะ ห่างไกลกันนะคะ ต่างจังหวัดได้นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะคบจะคุยอยู่กับชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะ บอกว่า เออ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ หลังโควิดนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดมาคุยนะคะ มาสู่ขอมีความวาดฝันในเรื่องของอนาคตนะคะสำหรับคนคบคนคุยนะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน คนที่อยู่ระยะทางที่มันห่างไกลกันนะคะ ชาวราศีพิจิกก็คงยังรอเขาอยู่นะคะ ยังถือความรักนะคะ ยังอยากจะให้เขามาหานะคะ เหมือนกับรอคอยโอกาสดีๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกับ คิดถึงมากอะ ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะการติดต่อสื่อสารมันยากลำบากนะคะ มันจะขัดขวางความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าเหมือนกับ บางทีก็มีอารมณ์งอนๆนะคะ โกรธกันบ้าง หึงหวงกันบ้างในบางครั้งนะคะ แต่ก็ยังมีการแบบพูดคุยกันนะคะ ยังแบบเก็บความรู้สึกของกันและกันอยู่นะคะ สี่เหรียญสี่ คือความรู้สึกที่มันไม่สามารถที่จะเอาคนคนนั้นนะคะ ออกจาก สี่ห้องหัวใจนะคะ ที่มันมีเขาอยู่เต็มสามห้องหัวใจอีกห้องหนึ่งก็เก็บไว้ ใส่น้ำกิน <laughs> ไม่ใช่นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุยกันมานานแล้ว แต่ว่าสถานะมันยังคลุมเครืออยู่นะคะ ชาวราศีพิจิก เหมือนจะแอบคบแอบคุย แอบแชทนะคะ แอบ คลิกกันนะคะ ถามว่ามีความจริงไหม มีความ จะเป็นไปได้ไหมในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม ด้วยระยะทางที่มันห่างไกลกันน่ะ ความรู้สึกมันก็เหมือนกับว่าฝันลมๆแรงๆนะคะ ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเจอกันหลังโควิดนี้แหละ แต่โควิดก็ไม่หายสักทีใช่ไหมล่ะคะ บางคนน่ะ คือแบบคบคุยกับชาวต่างชาติ โควิดก็ไม่หยุดสักทีนะคะ ถึงแม้สนามบินจะเปิดนะคะ แต่ว่าเอ้ยอย่าเพิ่งมาเลย อย่าเพิ่งมาแพร่เชื้อที่ประเทศไทยเลย ประเทศไทยก็คุมไม่อยู่แล้ว เริ่มคุมไม่อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็น่าจะเป็นความโหยหาความรู้สึกคิดถึงนะคะ ด้วยอารมณ์ที่แบบโอ๊ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะอยู่ดีๆก็แบบหาเรื่อง เธอคุยกับใครหรือเปล่า เธอแชทกับใครหรือเปล่านะคะ นอกจากฉันแล้ว มาดูซิว่าเขาโสดไหม เออ นี่สิ ประเด็น ถามให้ชาวราศีพิจิกดีกว่านะคะ ว่าคนที่คบคนที่คุยด้วยเนี่ย เขาโสดไหมนะคะ ไม่ต้องคิดมากแล้วนะ ตัดสินใจแล้ว The Temperance นะคะ เออเขาก็คงจะเหมือนกับไม่พร้อมนะคะ เขาพยายามที่จะเหมือนกับปรับจูนนะคะ หรือว่าพยายามจัดการบริหารทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เนี่ย Queen of Swords เขาไม่พร้อมนะคะ แล้วก็มีการปรึกษาหารือใน วงญาติสังคมของเขาด้วยนะคะ อืม อืมสิบเหรียญขึ้นมา โสด แต่ยังไม่สนิท อ่า น่าจะมีการเหมือนกับ ในเรื่องของการแบ่งสมบัตินะคะ กับเครือญาติหรือว่ากับญาติทางฝ่ายภรรยาสามีเขา ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ เขาคงจะรอโอกาสที่แบบเหมือน เอ่อ จัดการในเรื่องของการแบ่งมรดกสมบัตินะคะ หรือว่าการ ตัดขาด หย่ากันกับภรรยาสามีของเขาให้มันเด็ดขาดก่อนนะคะ เขาถึงจะเหมือนกับว่าเดินทางมาหาชาวราศีพิจิกนะคะ อืม ใช่แหละ น่าจะรอตรงนี้นะคะ ถ้าแบบ เขาจะมาแบบทั้งๆที่ จัดการธุรกิจ ธุระส่วนตัวของเขาไม่เสร็จเนี่ย น่าจะเหมือนกับเขากลัวปัญหาที่มัน ตามมาทีหลังนะคะ อืม แล้วก็ชาวราศีพิจิกอาจจะเหมือนกับ จับผิดได้ว่าเขาเออไม่อยากขาดกับภรรยาสามีเก่าเขาไม่เด็ดขาดอะไรประมาณเนี้ย กลัวชาวราศีพิจิกจะตัดความรักความสัมพันธ์จากเขาด้วยก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะคบจะคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ต่างจังหวัดนะคะ อืม เดี๋ยวเขาคงจะมานะคะ สำหรับคนคบคนคุยกับชาวต่างชาตินะคะ มาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์กันดีกว่า จะให้รอนานแค่ไหน เออ The Chariot นะคะ ชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ The Tower ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะ ตัดขาดจากคนรักเก่าของเขาด้วยก็ได้ แล้วก็ อืม มันเป็นรักสามเศร้า ถ้าเหมือนกับว่าจะดึงชาวราศีพิจิกเข้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะกลายเป็นรักสามเศร้า เออ มันเหมือนกับยังไม่จบนะคะ ตัวเขาเองยังไม่จบกับธุระส่วนตัวของเขานะคะ จึงเหมือนกับ เคลียร์ปัญหาทางโน้นไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้กับชาวราศีพิจิกเข้าใจได้นั่นเองนะคะ มาดูซิว่า ชาวราศีพิจิกกับคู่ครองคนรักคนนี้นะคะ คนคบคนคุยเนี่ย เป็นเนื้อคู่กันไหมเอ่ย ทำไมฟันโชว์อย่างนี้แม่หมอ สี่ดาบ ไพ่บอกไว้ว่าให้ชาวราศีพิจิกรอนะคะ รอเหมือนกับว่าเขาจะทำอะไรนะคะ การรอไม่ใช่การเสียเวลาที่แบบ ไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ชาวราศีพิจิกโฟกัสไปในเรื่องของการทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ทำงาน หาเงินนะคะ เก็บเงินไว้เพื่อตนเองนะคะ แล้วก็ นอนรอคนนี้ต่อไปนะคะ นอนรอสวยๆหล่อๆนะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยสี่ สี่คทานะคะ การความมั่นคงในอารมณ์ของเขา เขาจะมั่นคงมากขึ้นหลังจากที่เขา จัดการธุระส่วนตัวของเขากับคนเก่า ความสัมพันธ์เก่าของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ The Lover แต่งงานนะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ เขาขอคุยไปก่อนนะคะ กับชาวราศีพิจิก อย่าเพิ่งไปคบไปคุยคนอื่นแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ยัง น่าจะมั่นคงกับชาวราศีพิจิกอยู่ ตัวเขาเองก็รอเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากให้ชาวราศีพิจิกรอเช่นกันนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ความรักกับชาวต่างชาติของชาวราศีพิจิก มาดูเรื่องการเงินให้กับชาวราศีพิจิกกันดีกว่า การเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงิน การเงิน อืมก็ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะไม่ใช่เป็นคนที่แบบเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ มีการบริหารจัดการเด็ดขาด ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดมากในเรื่องของการที่จะซื้อหรือว่าจ่ายอะไรออกไปนะคะ เหมือนกับแบบว่าถ้าไม่มีประโยชน์จริงๆอ่ะ คือจะไม่ซื้อมาใช้หรือว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ซื้อมากินมาใช้นะคะ กินก็ประหยัดใช้ก็ประหยัดนะคะ ฉะนั้นนะคะ อนาคตเรื่องราวความเอ่ยการเงินนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรนักนะคะ ค่อนข้างที่จะประหยัดกินประหยัดใช้นะคะ เป็นเหมือนกับ เศรษฐี เศรษฐีนีหรือว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีค่อนข้างที่คืออีกถ้วยหนึ่งก็คือเป็นมหาเศรษฐีแล้วอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเงินนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้มาดูในเรื่องของการงานดีกว่า การงานก็ได้การเรียนก็ได้นะคะ การงานการเงิน การงาน เบื่องานเหรอคะ The Lover in Reverse น่าจะเบื่องานหรือว่าจะมีการแบบ เหมือนกับทำงานเปลี่ยนงานหรือเปล่านะคะ มีความลังเลใจว่าจะ ออกงานหรือว่าเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าลังเลใจในเรื่องของการจะไปลงทุนทำธุรกิจ ที่ใหม่นะคะ ทำงานใหม่ประมาณนี้ อืม แต่ว่าที่เดิมก็เหมือนกับให้ผลผลิตกำไรกำไรดีนะคะ น่าจะ ชาวราศีพิจิก คนที่เป็นเจ้าของหน้าไพ่เนี่ย คนกองนี้น่าจะเหมือนกับ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ ไปสมัครงานใหม่ก็ได้นะคะ ก็ถือว่า อยู่ที่เดิมก็ รายรับได้ดีนะคะ ผลกำไรได้ดีนะคะ หรือว่าทำธุรกิจใหม่ก็เหมือนกับว่าเป็นการเสริมรายได้ก็ได้นะคะ ก็มีดวงในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ได้นะคะ หรือว่าอยู่ที่เดิมก็รวยเช่นกันนะคะ มีเงินนะคะ เพราะว่า น่าจะ เกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบ คือเบื่อเบื่องานนะคะ เบื่องานที่เก่านะคะสำหรับคนที่มีอายุน้อยเนี่ยคือ เบื่อหน่ายนะคะ คือความรัก น่าจะเป็นแบบว่าความรักมาทำให้เหนื่อย จึงเหมือนกับว่างานก็ไม่อยากจะทำความรักก็เหมือนกับ อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับ พอเบื่อความรักไปด้วยนะคะทำให้เหมือนไม่ไม่อยากทำงานด้วยประมาณเนี้ย คือก็ อืม เดี๋ยวขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีพิจิกดีกว่านะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่บอกไว้ว่าให้แบบคือทำใจนะคะ ปรงๆ คืออะไรที่มันเหมือนกับทำให้เราไม่สบายใจก็อย่าไปคิด อย่าไปเครียดวิตกกังวล มันยังมาไม่ถึงนะคะ อ่า ใครที่เป็นคู่ครองคนรักของเราเนี่ย ถ้าเขาเป็นคู่เราเขาก็จะต้องมานะคะ เขาจะต้องมีความดิ้นรนพยายามที่จะแบบมีเราอยู่ในชีวิตเขาแน่นอนนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ อย่าไปแบบว่าถ้าเราไม่ได้ผูกพัน หรือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มีลูกกับเขาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเครียดนะคะ ถ้าเขาเป็นของของเราเขาก็จะต้องมาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปส่อง ไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าเขาจะคบจะคุยกับใครนะคะ แต่ว่าเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมานะคะ ให้เขาเคลียร์ปัญหาทางโน้นก่อน เคลียร์ปัญหาการงาน เคลียร์ปัญหาธุรกิจนะคะ รอโควิดให้มันซาซาลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมา ให้เขาจัดการทรัพย์สมบัติให้เรียบร้อยก่อนนะคะ รอใช้เงินอย่างเดียวนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คือนอนรอสวยๆรอๆ คือรอ รอเลย นอนรอ นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงโดยรวมนะคะ เป็นแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง กับใครหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ความรู้สึก คุณเป็นเขา เขาเป็นคุณนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ฟังได้หมดนะคะ หรือว่าเข้ามารับฟังเป็นเหมือนกับเรื่องเล่านิทานก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็แม่หมอก็มีคำแนะนำประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แม่หมอมีการเปลี่ยนแปลงชื่อช่องนะคะ อาจจะตามคลิปไม่เจอก็ได้นะคะ คลิปอาจจะไม่แจ้งเตือนเวลาอัปเดตคลิปลงไปนะคะ เดี๋ยวจะพลาดการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ